พระเจ้าอวยพรครับขอเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนนะครับเราสองคนรักพี่น้องและอยากอธิษฐานเผื่อพี่น้องเหมือนกับที่หนังสือจอห์นเล่มที่สามข้อสองบอกว่าพี่น้องที่รักเราอธิษฐานขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญทุกอย่างดังที่จิตวิญญาณของท่านกำลังเจริญอยู่นั้นเราเชื่อว่าคำสอนนี้จะทำให้จิตวิญญาณของท่านเจริญขึ้นและท่านจะแข็งแรงเกิดผลนะครับฟังคำสอนดีๆนะครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับพี่น้องผมเชื่อว่าพี่น้องอยากค้นพบ กุญแจสำคัญที่ทำให้พี่น้องนั้นได้รับพระพรจากพระเจ้าชัยชนะความสำเร็จเป็นหัวไม่เป็นหาง พระเจ้าสัญญาในพระคัมภีร์ว่าถ้าเราเชื่อพระบัญญัติของพระองค์พระองค์จะอวยพรเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดเราจะไปที่ไหนทำอะไรพระเจ้าจะอวยพรงานของมือของเราพระองค์จะอวยพรทรัพย์สมบัติธนาคารของเราเงินทองครอบครัวของเราลงไปถึงพันชั่วอายุคนแต่เราต้องเชื่อฟังพระเจ้าและพระเจ้าสั่งในพระคัมภีร์ว่าอะไรครับให้เรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดและสุดจิตใจวิญญาณของเราและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง วันนี้ผมอยากจะอ่านพระคัมภีร์และหนุนใจพี่น้องให้เชื่อฟังพระบัญญัติสองข้อนี้เราจะดำเนินชีวิตด้วยความรักอย่างไรหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อเจ็ดบอกว่าความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีความหวังและความทรหดอดทนอยู่เสมอ ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงความรักว่าเรา ทนได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรายังเชื่ออยู่เสมอว่าพระสัญญาของพระเจ้าจะสำเร็จเราเชื่ออยู่เสมอว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นเรามีความหวังอยู่เสมอ และมีการทรหดอดทนไม่ว่าเราจะประสบอะไรก็ตามหมายความว่ายังไงครับ ความรักสำแดงออกมาโดยการที่เรามี commitment หรือมีการผูกพันตัวไม่เลิกลา และเอาจริงเอาจัง ที่จะสัตย์ซื่อจงรักภักดี ผูกพันตัว commitment นะครับ ในความเป็นมนุษย์ของเรานั้น เราอาจจะถูกทดลองใจ หรือถูกดึงดูดว่า ให้ยกเลิกออกจากโบสถ์ไป หรือว่าหย่าร้างไปหรือเลิกดูแลลูกคนนั้นลูกคนนั้นมันนิสัยไม่ดีไม่สนใจดีกว่าอย่าไปคุยกับลูกคนนั้นดีกว่าหรือออกจากงานเพราะเจ้านายอาจจะไม่ได้เลื่อนขั้นให้เราทันเวลาที่เราต้องการ เมื่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรามีแนวโน้มโดยความเป็นมนุษย์ที่จะยกเลิกที่จะไม่ผูกพันตัวเราอาจจะเชื่อพระเจ้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็ยกเลิกบอกว่าไม่เชื่อแล้วเดินออกไปจากคนที่พระเจ้า วางไว้ในชีวิตของเราแต่เพราะเขาทำให้เราผิดหวังเราก็เลยเดินออกไปเลิกคบเขาเลิกเป็นเพื่อนกับเขาเราอาจจะเดินออกจากคริสตจักรเพราะเราผิดหวังบางอย่างในคริสตจักรหรือว่าที่ทำงานเราเคยเป็นคนขยันแต่เราไม่อดทนเราไม่ได้รักเจ้านายไม่ได้รักคนรอบข้างจริงๆเราก็เลยเริ่มขี้เกียจ เราไม่ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่บริษัทนั้นเพราะว่าคนรอบข้างเราในบริษัทนั้นไม่ทำ สิ่งที่ถูกต้องกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง พี่น้องครับถ้าพระเจ้าให้ท่านแต่งงานกับใครพี่น้องต้องผูกพันตัวกับคู่ครองของท่าน เมื่อท่านมีลูกท่านต้องผูกพันตัวกับลูกของท่าน ถ้าพระเจ้าเรียกให้ท่านอยู่คริสตจักรไหนก่อนที่ท่านจะผูกพันตัวกับคริสตจักรไหนถามพระเจ้าก่อนนะครับว่าควรจะไปคริสตจักรนั้นผูกพันตัวที่คริสตจักรนั้นไหมเพราะว่า มีคริสตจักรให้ท่านเลือกมากมายดังนั้นท่านต้องไปอยู่ที่คริสตจักรที่พระเจ้าเรียกท่านอยู่และเมื่อท่านอยู่ที่นั่นรู้ว่าการทรงนำของพระวิญญาณเป็นอย่างนั้นท่านก็ผูกพันตัวกับผู้นำของท่านที่นั่นกับพี่น้องที่นั่นเมื่อพระเจ้าเรียกให้ท่านไปทำงานบริษัทไหนและพระองค์ไม่ได้บอกว่าให้เปลี่ยนท่านก็ผูกพันตัวที่นั่น เราต้องเป็นคนที่มีคอมมิตเมนต์หรือผูกพันตัวเพราะนั่นเป็นการแสดงความรัก และเมื่อเราแสดงความรักแบบนั้นพระเจ้าจะทรงอวยพรเราถ้าเราอยากจะดำเนินชีวิตที่ไปถึงศักยภาพที่สูงสุดที่พระเจ้ามีไว้ให้แก่เราเราต้องเป็นคนที่ผูกพันตัวกับสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำผูกพันตัวกับพระเจ้าผูกพันตัวกับพระสัญญาของพระเจ้าการทรงเรียกของพระเจ้าเมื่อผมเริ่มคริสตจักร New Hope ในปีแรกๆปีหนึ่งเก้าแปดแปดผมยอมรับว่าประสบความผิดหวังมากมายคนออกคนต่อว่าโดนโจมตีคนเข้าใจผิด มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับชีวิตในคริสตจักรแต่ผมสัญญาและผูกพันตัวกับพระเจ้าว่าผมจะเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรนี้พอพระเจ้าเรียกผมผมจะไม่เลิกลาผมจะไม่ยกธงขาวอดทนนานและผมยังมีความหวังใจที่ดีผมยังเชื่ออยู่ว่าในที่สุดพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเยซูตรัสในหนังสือมัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบแปดบอกว่าเราจะสร้างคริสตจักรของเราและพลังแห่งความตายจะหยุดไม่ได้มันจะสำเร็จ ผมก็ไปเรื่อยๆตอนนี้คริสตจักรเริ่มรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆมีคนมาเชื่อพระเจ้ามากมายเพราะผมไม่เลิกไปซะก่อนเมื่อตอนต้นๆที่ผม เริ่มคริสตจักรผมตัดสินใจ บอกว่าไม่ว่าจะนานเท่าไหร่จะเกิดปีกี่เดือน กี่สิบปีสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ผมทำและท่านทำเราจะไม่เลิกลา เราตัดสินใจเด็ดขาดนะครับเหมือนโยเซฟเนี่ยครับเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาไปอยู่บ้านโปติฟาเขาก็จะเป็นลูกน้องที่ดีที่สุดแม้โดนภรรยาของเจ้านายคือโปติฟาโกหกจับเข้าคุกเขาก็เป็นลูกน้องที่ดีที่สุดในคุกให้แก่นายคุก เขาเป็นลูกน้องที่ดีที่สุดให้แก่ฟาโรห์เห็นไหมพระเจ้าอวยพรเขาเพราะเขาเป็นคนที่ผูกพันตัวและสัตย์ซื่อไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เขาก็จะรอเวลาของพระเจ้า บางทีนะครับเราอาจจะประสบความผิดหวังความยากลำบากและเราก็มีเหตุผลดีๆมากมาย เหตุผลของมนุษย์ที่จะเดินออกไปและทิ้งไปทิ้งคริสตจักรไปทิ้งคู่ครองของเราไปทิ้งลูกของเราหรือทิ้งงานของเราหรือการรับใช้ของเราการทรงเรียกของเราเพราะมันมีเหตุผลมากมายที่เราผิดหวัง แต่อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าอย่าเลือกทางง่ายๆแบบนั้นที่ออกไปจากสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ทำแต่จงผูกพันตัว กับชีวิตแต่งงานคู่ครองของท่านจงผูกพันตัวกับการเลี้ยงลูกของท่านจงผูกพันตัวแสดงความรักต่อเพื่อนของท่านไม่ว่าในยามดีหรือในยามที่ยากลำบากหรือที่ร้องไห้ผูกพันตัวกับสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ท่านทำการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของท่านนะครับพี่น้องอย่ายกเลิก สิ่งที่พระเจ้าสัญญาในใจของเราและเราเดินต่อไป จนกระทั่งมันสำเร็จไม่ว่าจะนานแค่ไหนไม่ว่าจะกี่ปีกี่เดือนเราก็ยึดมั่นผูกพันตัวกับพระเจ้าและพระสัญญาของพระองค์ผูกพันตัวกับงานที่พระเจ้าเรียกให้ท่านทำสิครับงานที่บริษัทผูกพันตัวกับคริสตจักรของท่านสัตย์ซื่อเป็นคนจงรักภักดี คนอื่นสามารถพึ่งท่านได้ทุกวันอาทิตย์สบของท่านเห็นท่านมายืนอยู่ที่โบสถ์พึ่งพาท่านได้รู้ว่ายังไงยังไงเขามาแน่ๆท่านไม่ขาดโบสถ์นะครับพี่น้อง ถ้าท่านเป็นคนแบบนี้นะครับคอยดูนะครับลูกของท่านก็จะเรียนจากท่านลูกของท่านก็จะไม่ทิ้งพระเยซู ลูกของท่านก็จะรักคริสตจักรผมสังเกตจริงๆในคริสตจักร New Hope สามสิบกว่าปีที่ผ่านมา สมาชิกที่ผูกพันตัวรักผม และมีความจงรักภักดีกับผม จงรักภักดีผูกพันตัวกับงานรับใช้เขาไม่เลิกลาผมสังเกตนะครับพระเจ้าอวยพรการเงินการงานสุขภาพของเขาทุกคน และลูกเต้าของเขาทุกคนไม่มีใครทิ้งพระเจ้าเลยทุกคนยังรับใช้ตอนนี้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาอายุยี่สิบกว่านะครับ พวกลูกชายลูกสาวของสมาชิกที่ผูกพันตัวตอนนี้เป็นผู้รับใช้หมดเลยนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มวัยรุ่นบ้างเป็นแผนกนมัสการพระเจ้าบ้างอยู่ในแผนกนมัสการหรืออะไรต่างๆพระเจ้าอวยพรเขาเพราะเขามีลักษณะชีวิตสำหรับผมนะครับความรู้พระคัมภีร์ในสมองไม่สำคัญเท่ากับลักษณะชีวิตลักษณะชีวิตคือความเชื่อ ความรัก และการผูกพันตัวความจงรักภักดีเป็นคุณสมบัติชีวิตที่สำคัญมาก ถ้าท่านอยากเป็นคนที่เห็นพระสัญญาของพระเจ้าการทรงเรียกของพระเจ้า สำเร็จในชีวิตของท่าน ท่านอยากได้รับพระพรจากพระเจ้าได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าท่านต้องเป็นคนที่ผูกพันตัว ไม่ใช่คนที่ ยุบหนอพองหนอเดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวเลื่อนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงอวยพระพรและให้รางวัลกับคนของพระเจ้าที่ยืนหยัดมีความสัตย์ซื่อมีความจงรักภักดีไม่เลิกลาและผูกพันตัว หนึ่งแซมูเอลบทที่ยี่สิบหกข้อยี่สิบสามบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปูนบำเหน็จแก่ทุกคนตามความชอบธรรมและความซื่อสัตย์ของเขา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบฝ่าพระบาทไว้ในมือของข้าพระบาทวันนี้แต่ข้าพระบาทจะไม่แตะต้องผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเจิมตั้งไว้พระเจ้าให้รางวัล แก่ผู้ที่สัตย์ซื่อ และผู้ที่ผูกพันตัวหนังสือยากอบบทที่ห้าข้อเจ็ดถึงเก้านั้นได้สอนเราว่าคุณสมบัติชีวิตที่สำคัญคือความสัตย์ซื่ออดทนนานนะครับพี่น้องพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องการอดทนเพราะการอดทนนานความสัตย์ซื่อนั้นเป็นลักษณะของความรักที่เราควรจะมียากอบบทที่ห้าข้อเจ็ดถึงข้อเก้าบอกว่า เพราะฉะนั้น พี่น้องเอ๋ยจงอดทนจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาดูสิชาวนายังรอคอย พืชผลอันล้ำค่าที่จะได้จากแผ่นดิน อดทนรอคอยจนกว่าฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดูจะมาท่านทั้งหลายก็ต้องอดทนอย่างนั้น จงทำใจให้ ดีไว้เพราะการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องทั้งหลายอย่าบ่นว่ากันและกัน เพื่อจะได้ไม่ต้องถูกพิพากษานี่แน่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนอยู่ที่หน้าประตูแล้วพี่น้องครับให้เราอดทนดีไหมครับ เราอาจจะประสบความผิดหวังพี่น้องบางคนอาจจะไม่ทำดีต่อเรา ทำให้เราผิดหวังหรือสถานการณ์มันดูแล้วเอ๊ะทำไมมันแย่ลงเหมือนกับโยเซฟที่ถูกใส่เข้าไปในคุกสถานการณ์แย่ลง แต่อย่าบ่น อดทนรอเวลาของพระเจ้าพระเจ้าทรงยืนอยู่ที่หน้าประตูแล้วในที่สุดพระเจ้าจะประทานรางวัลให้แก่ผู้ที่อดทนผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อด้วยความรักและผูกพันตัวเสียสละและ มีความสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ทำ หนึ่งเทสโลนิกาบทที่หนึ่งข้อสามอาจารย์เปาโลเขียนไปชมพี่น้องที่เมืองเทสโลนิกาบอกว่าต่อพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเราคือรำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกเป็นการกระทำถึงความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนักถึงความทรหดอดทนซึ่งเกิดจากความหวังใน พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเมื่อท่านรักท่านจะอดทนนาน เมื่อท่านรักท่านจะผูกพันตัวไม่ละทิ้ง ท่านจะไม่เลิกลาท่านจะไม่ยกธงขาวท่านจะสัตย์ซื่อจงรักภักดีต่อไปเรื่อยๆถ้าพี่น้องอยากเห็นสิ่งที่พระเจ้าสัญญาในชีวิตของท่านสำเร็จนะครับพี่น้องจงเป็นผู้ที่อดทนนานผูกพันตัวอย่าเลิกลาง่ายๆนะครับจงรักภักดี ทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ทำอยู่ในคริสตจักรที่พระเจ้าเรียกให้ท่านอยู่ผูกพันตัวจงรักภักดีและรักคู่ครองของท่านนะครับ หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบเอ็ด สิบสองบอกว่าแต่ท่านผู้เป็นคนของพระเจ้าจงหลีกหนีจากสิ่งเหล่านี้และจงใฝ่หาความชอบธรรมทางพระเจ้า ความเชื่อความรักความทรหดอดทนและความอ่อนสุภาพเห็นไหมครับพี่น้อง พระคัมภีร์หนุนใจว่าให้เราทรหดอดทนให้เราเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาพระสัญญาทำตามพระสัญญาแล้วเรารักเมื่อเรารักเราก็ผูกพันตัวเราก็ทรหดอดทนจงต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อจงยึดชีวิตนิรันดร์ให้มั่นคือชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกให้ท่านไปรับ ในตอนที่ท่านกล่าวคำยอมรับอันดีต่อหน้าพยานหลายคน พระคัมภีร์หนุนใจเราให้เราทรหดอดทนให้เรารัก ให้เราผูกพันตัวสัตย์ซื่อพี่น้องอยากหนุนใจนะครับ ชีวิตแต่งงานของท่านอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนคู่ครองของท่านอาจจะไม่สมบูรณ์ทำผิดพลาดพูดผิดทำผิดหรือทำให้ท่านท้อใจอดทนนะครับ อย่าทิ้งเขา รักเขาต่อไปใช้ความรัก ใช้ความจงรักภักดีและความอดทนนานและผูกพันตัวไปเรื่อยๆและพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของท่านพระเจ้าจะให้รางวัลท่านเดี๋ยวเขาจะกลับใจมารับเชื่อพระเจ้าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนอธิษฐานเผื่อเขาแทนที่จะวิ่งหนีไปอย่าร้างกันไปนะครับพี่น้องท่านอยู่ในคริสตจักรอาจจะเห็นจุดอ่อนแอของคริสตจักรจุดอ่อนแอของผู้นำแต่ถ้าพระเจ้าเรียกให้ท่านอยู่ที่นั่นนะครับอย่าเลิกลานะครับอดทนไปเรื่อยๆนะครับผูกพันตัว พระเจ้ามองที่หัวใจของท่านและชีวิตของท่านมากกว่าความรู้ในสมองของท่านนะครับพี่น้อง ฮีบรูบทที่หกข้อสิบสองได้พูดว่าถ้าเราอยากเห็นพระสัญญาของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราเราต้องมีความอดทนผูกพันตัว เพื่อไม่ให้พวกท่านเป็นคนเฉื่อยช้าแต่ให้เลียนแบบคนเหล่านั้นที่โดยทางความเชื่อและความอดทน จึงได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เป็นมรดกเห็นไหมครับพี่น้องถ้าเราอดทนนะครับ พระสัญญาของพระเจ้าจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราจะเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ดีเราจะเห็นความโปรดปรานของพระเจ้าเราจะเห็นชัยชนะ เราจะเห็นพระพรไหลลงมาพระเจ้าต้องการทดสอบจิตใจเราว่าเราเป็นคนที่อดทนเป็นคนที่เชื่อและรักและผูกพันตัวหรือเปล่า และเมื่อเราผ่านการทดสอบเหล่านั้นนะครับพี่น้องสิ่งดีจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมดำเนินชีวิตมาแล้ว สี่สิบปีผมเป็นคนที่ผูกพันตัวมากผมไม่เคยทิ้งใคร และสัตย์ซื่อกับคนผมสังเกตจริงๆพระเจ้าอวยพรชีวิตผมกับจันดามากเพราะเราเป็นคนที่สัตย์ซื่อจงรักภักดีและอดทน พระเจ้าจะปูนบำเหน็จแก่ทุกคนตามความชอบธรรม และความซื่อสัตย์หรือการผูกพันตัวของเขาพระเจ้าของเราจะไม่ทิ้งเราเมื่อเราเป็นคนที่ผูกพันตัวและอดทน และเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำลูกาบทที่สิบเก้าข้อสิบเจ็ดบอกว่าท่านจึงพูดกับเขาว่าดีมากเจ้าเป็นทาสที่ดีเพราะเจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยเจ้าจงมีอำนาจครอบครองสิบเมืองเถิด พระเจ้าอวยพรให้รางวัลกับคนที่สัตย์ซื่อและอดทน และมีความผูกพันตัวไม่ละทิ้ง พี่น้องให้เราดำเนินชีวิตอย่างนี้ดีไหมครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติพี่น้องจะมีลักษณะชีวิตเหมือนพระเยซูพระองค์ผูกพันตัวจนยอมไปสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อท่านจะได้รับความรอดมีชีวิตใหม่ให้เราเป็นคริสเตียนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณ ดำเนินชีวิตด้วยความรักความเชื่อสัตย์ซื่อจงรักภักดีและผูกพันตัว กับคน กับองค์กรหรือการรับใช้ที่พระเจ้าเรียกเราดีไหมครับฟังเสียงพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้านะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ และเป็นพระเจ้าที่ผูกพันตัวกับเราและทรงรักเราอย่างไม่มีข้อแม้พระองค์รักเราตลอดเวลาไม่เคยละทิ้งเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ ไม่เคยเลิกลาที่จะรักษาพันธสัญญาของพระองค์ ทำให้สำเร็จในชีวิตของเราได้ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ช่วยพวกเรา ให้มีจิตใจที่มั่นคงเต็มไปด้วยความรักที่เราจะผูกพันตัวในความสัมพันธ์ของเราในครอบครัวในชีวิตแต่งงานกับลูกกับคริสตจักรและที่ทำงานของเรา ขอพระเจ้าเมตตาใช้ชีวิตของเราให้คนอื่นสามารถพึ่งพาเราได้เราไปอยู่ที่ไหน คนอื่นจะได้รับพระพรจากชีวิตของเราเพราะเราเป็นคนที่สัตย์ซื่อ ผูกพันตัวและรัก ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาใช้ชีวิตของพี่น้องนะครับขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องด้วยฤทธิ์เดชของไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เป็นผู้ที่ตัดสินใจ สัตย์ซื่อและผูกพันตัวและรักพระเจ้าสุดใจและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองและพี่น้องจะมีพระพรถึงความโปรดปรานและ สิ่งดีที่พระเจ้าจะประทานให้แก่พี่น้องลงไปถึงพันชั่วอายุคนนะครับขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตาม channel ของเรากดไลค์แล้วก็กดที่ กระดิ่งด้วยนะครับพี่น้องเพื่อพี่น้องจะได้รับคำสอนใหม่ๆนะครับรักพี่น้องนะครับขอพระเจ้าทรง ทอพระแสงของพระองค์ลงบนชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณมากที่ใช้เวลากับผมครับ ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคนที่แสวงหาพระเจ้าเกรงกลัวพระเจ้าและจะนำคำสอนไปปฏิบัตินะครับพระคัมภีร์สัญญาในหนังสือสุภาษิตบทที่สิบข้อยี่สิบเจ็ดและยี่สิบเก้าบอกว่าความยำเกรงพระยาเวห์นั้นยืดชีวิตให้ยาวและทางของพระยาเวห์เป็นที่กำบังแข็งแกร่งแก่คนที่ซื่อสัตย์ผมเชื่อว่าพี่น้องยำเกรงนำคำสอนไปปฏิบัตินำทางของพระเจ้าไปเป็นทางของชีวิตของพี่น้องพี่น้องจะมีอายุยืนยาวและมีการปกป้องจากพระเจ้าอย่างอัศจรรย์ และผมจะพบกับพี่น้องอีกครั้งในคำสอนครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ ขอสวรรค์เปิดออกบนชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ด้วยพระพรของอับราฮัม ขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาแตะต้องเจิมพี่น้องเผาผลาญสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้อง ขอพระคุณของพระเจ้า เทลงมาบนชีวิตของพี่น้อง ผู้ที่เจ็บป่วยจงหาย ผู้ที่ประสบการสาปแช่ง จงหลุดพ้นและเต็มไปด้วยพระพร สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้รับใช้จนเกิดผล และเป็นพระพรแก่นานาชาติ ขอพระเจ้าอวยพรการงานมือของพี่น้อง ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องให้นำไฟไปเป็นพระพรแก่คนอื่น ขอพระเจ้าเทน้ำมันแห่งการเจิมลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และส่งพี่น้องออกไป เป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตของพี่น้อง